มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Luzifer Channel ครับ ผมวาว Luzifer ครับ วันนี้อยู่เกม Monster Hunter Wilds เหมือนเดิมเนาะ วันนี้จะแนะนำ trick ที่ไปเจอมา กับ ไปเจอมาแล้วก็น้องที่ชื่อเคนเนาะ น้องเคน เคนสลีปเปอร์ สลีปยี่สี่ hour บอกมา มันคือท่าหนึ่งที่ใช้ได้สำหรับดาบยาวครับ แล้วก็มี trick สำหรับสำหรับดาบยาวเนาะ นิดๆหน่อยๆ ก็ผมเล่นแต่ดาบยาวครับ เป็นหลัก เล่นแต่ดาบยาวเป็นหลัก ก็ตอนนี้ร้อยชั่วโมงพอดี ก็เลยเอาออกมาทำว่าสรุปได้คร่าวๆประมาณนี้ โอเค เปิดมาพื้นฐานทุกทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคือพื้นฐานอะไร ถ้าเสียงเกมดังไปบอกนะ ดังไปไหมเนี่ย หูลั่นปะ ผมปิดหูผมเองดีกว่า อ่ะ ดาบยาวเนี่ย ท่าที่เอาไว้เก็บเกจด้วยความรวดเร็วเติมเกจคือคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันขออนุญาตแจงเป็นเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ มันคือตีเบากับตีหนักพร้อมกันแหละ เขาจะปาดดาบกับข้างหลังเนี่ย Phase Slash เนี่ย คือถ้าแล้วหลังจากนั้นเราจะกด Spirit Step Slash หรืออะไรก็แล้วแต่คือปุ่มข้างเมาส์คือปุ่ม อาร์ สอง อาร์ ที ครับ เพื่อเก็บเกจให้ได้เร็วที่สุดเนาะ อันนี้โดน อ่ะ เก็บ ไม่ทัน ไม่ทัน อ่ะ ไม่เป็นไร โอ้ย เข้ามาที่หัว <laughs> โอ้ย โอ้ย ใจเย็น อ่ะ พอเราเกรดแดงแล้วทุกอย่างเราจะเปลี่ยนเป็น Crimson ทั้งหมดเนาะ ถ้าโจมตีธรรมดาหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะเปลี่ยนเป็น Crimson Slash ทั้งหมด อ่ะ ตอนนี้ trick ที่หนึ่งก็คือ trick ที่หนึ่งก็คือ ถ้าโจมตีที่แรงที่สุดของดาบยาวครับ ตอนที่แรงที่สุดเนาะ คือ Crimson Spinning Slash คือถ้าจบหลังจาก Spirit Round Slash อันเนี้ยแรงที่สุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ย ก็คือ Spirit Round Slash Spinning Crimson Slash เนี่ย แรงที่สุด ดอกนี้คือดอกที่แรงที่สุดของดาบยาวเนาะ ถ้าเราทำการ Spinning Round Slash Spirit Round Slash เนี่ย จริงๆจะต้องเติมเกจดาบซ้ายบนขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบ วินาที แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะไม่เติมเกจครับ กลับกันการใช้ Foresight จะทำให้เสียเกจถ้า Foresight ไม่โดน อ่ะโอเค นี่คือคร่าวๆเนาะ อี ไอ ถ้าท่านมี Quick Sheath สาม ท่านทำ อี ไอ ได้เลย ดาบผมเป็นไฟฟ้าช็อต อ่ะ Spirit Round Slash Spirit Crimson Slash Spinning Crimson Slash เนาะ อ่ะ แล้วก็เข้าปาดต่อ ฝึกอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ก็คือหนึ่งในวิธีการฝึกเนาะ ถึงมอนจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้แต่มันก็ใกล้เคียง อี ไอ ก็เหมือนกันนะครับ ภาคนี้โกงมากเลยอะดาบยาว อี ไอ แล้วเก็บเก็บดาบได้อะ อี ไอ เสร็จเก็บดาบต่อแล้วก็ อี ไอ ต่อ แล้วเก็บดาบต่อได้อย่างเงี้ยคือภาคที่แล้วทำไม่ได้ครับ อ่ะนี่คืออีกทริคหนึ่งเนาะ อี ไอ แล้ว อี ไอ ต่อได้เลย โดน อี ไอ อี ไอ อ่ะ อี ไอ ต่อ Special Sheet อี ไอ ต่อ อ่ะนี่คืออีกทริคหนึ่งอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะปล่อยเกรดหมดนะ ผมจะปล่อยเกรดหมดเป็นลงเป็นเหลือง หลังจากที่เราเล่นเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Spirit Helmbreaker จะเป็นท่าโจมตีที่แรงที่สุด Spirit Helmbreaker กับ Spirit Release Slash เนาะอ่ะให้เราเข้าเกรดแดงแล้วสังเกตว่าขอแค่มีแผลอยู่แค่แผลเดียวในตัว monster ก็พอ เวลาเราจิ้ม Spirit Helmbreaker เนี่ย ปรับลงมา Spirit Release Slash อ่าเราจะกลับไปเกรดขาว แต่พอเกรดขาวเนี่ยขอแค่มีหนึ่งแผลนะแผลไหนก็ได้โดนแค่แผลเดียวก็พอเราใช้ Focus Strike เข้าไปครับ แล้วเรากด อาร์ สอง ต่อ อาร์ ที ต่อ Special Sheet ต่อ เราจะกลับมาเกรดแดงทันทีตรงนั้นมีอีกแผลหนึ่งเนาะอ่ะโอเค Spirit Helmbreaker สับ ปาด อ่ะแผลแตกแผลแตกไปก็ไม่เป็นไรแผลแตกเราก็เก็บปกติแต่ถ้าเกิดมีหนึ่งแผล เราจะใช้ไอ้นี่ได้รัวๆเลย Spirit Helmbreaker รัวๆถ้าเรา Focus Strike โดนแล้วเปิดแค่แผลเดียวนะ อ่ะอันนี้คือ trick ที่หนึ่งเนาะอันนี้ไม่ใช่ trick ที่หนึ่ง trick ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่อันนี้คือเป็นอีกหนึ่ง trick แล้วกัน อ่ะแผลมาละ Spirit Helmbreaker สับ Spirit Release Slash เกรดลงขาวปุ๊บโดดไป Focus Strike เปิดแผลกดถอยหลังนะครับก็ได้ แล้วเราปล่อย อาร์ สอง ต่อ เรากดท่าพิเศษต่อเราจะขึ้นแดงทันทีกลับเหมือนเดิมอ่ะเป็นอีกหนึ่งแผล อันนี้คือท่าที่ผมใช้เนาะที่ผมใช้สู้ปกติปุ๊บสับ เปิดเรียบร้อยหนึ่งแผลผมโดดมาอุ้ยจิ้มเปิด อาร์ สอง ต่อข้างเมาส์อะไรก็แล้วแต่ อาร์ ที เนี่ยขึ้นแดงอีกแล้วแล้วเราก็ฟัน อ่ะสุดท้าย ของดาบเนาะเมื่อเราไปเกรดแดง อันนี้เคนบอกมา ให้เครดิตน้องเคนด้วย ก็คือเคนเคนเล่นโหดมากครับมีครูโหดมาก ผมเรียกมันว่า Spam Step ซึ่ง เราจะกดคลิกซ้ายหรือตีธรรมดา ตอนที่เป็นเกรดแดงแล้วพร้อมกับ อ่าข้างเมาส์หรือ อาร์ สอง พร้อมกันไม่ใช่พร้อมกันดิสับกันอย่างนี้ มันจะเป็นสามฟันสามทีเงี้ยอ่ะ เราก็จะฟันไปเรื่อยๆ อันนี้เรียกว่า Spam Step ครับเร็วมากๆนะเดี๋ยวรับมีกันไว้ไม่ใช่ รับมีกันอ่ะ แต่มันจะใช้ได้ตอนเกรดแดงเท่านั้น อ่ะ เอาผมไปเพิ่มเกรด อ่ะโดนอีก อ่ะนี่ก็ได้ อ่ะโอเคผมเพิ่มเกรดละ Spam Step เนาะ Foresight อ่ะเอาใหม่ดีกว่าเริ่ม Spam Step เข้าที่หัวหรือเข้าที่อะไรก็ได้ครับอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีจังหวะให้ Foresight ได้อ่ะ โดดเข้า ด้วยข้างเมาส์ ด้วยด้วยข้างเมาส์ด้วย อาร์ ที เนาะ อันนี้ออกไม่ทันโดนออกไม่ทันถือว่าโดน อ่ะเกรดแล้วหมด มันจะฟันได้อยู่แป๊บหนึ่ง <coughs> อ่ะแดง อ่ะผมไปตรงอื่นดีกว่าผมมาตรงนี้ดีกว่า อ่ะ Spam Step นะคลิกซ้ายฟันสองทีเป็น Crimson Slash หนึ่ง ข้างเมาส์ Spirit Blade หนึ่งมันจะสับกันครับ สภาพมันจะเป็นแบบนี้ วีหนึ่งสองร้อย เผลอๆเกิน อันเนี้ย Spam Step แล้วพอใกล้หมดแล้วผมก็จะ Spirit Helmbreaker อ่าอันนี้คือที่เล่นอยู่เนาะ เก็บเคจอน กด Focus Strike แล้วถอยหลังมันจะเป็นฟันกากบาทเนาะเท่ดีอ่าโอเค เรากลับมาแล้วเกรดแดง Spam Step Spam Step เนี่ยมันเร็วมาก มันเร็วถึงขนาดที่ว่า มันมีจังหวะให้ Foresight ครับอ่ะเราเห็นแผลเราโดดสับ อ่ะแผลปิดไม่เป็นไร เก็บเกรดใหม่ แผล อ่ามีสองแผลเลยขึ้นแดงไปเลยกันงั้น อ่ะ เข้า Spam Step นี่เนาะ อันนี้คือท่าท่าฟันดาบยาว แล้วเขาก็จะมีจังหวะเวลามากพอที่จะเหลือ สำหรับการ foresight <coughs> สำหรับการ foresight อย่างเดียวนะ จริงๆมันก็พอ อี ไอ แหละ แต่ว่ามันต้อง เราต้องตั้งใจนิดนึง อี ไอ มันไม่ได้นี่ มันไม่ได้ง่ายเหมือน foresight แต่ กดกดไปเถอะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บหรอก เพราะว่า เราเจ็บก็ไม่เป็นไร เราเจ็บก็ก็แค่เจ็บอะเราเราตัวเราไม่เป็นไรเนาะ แล้วเราก็เกมนี้คือตายได้ลอง เอาไว้ลองใหม่รอบหน้าได้ อี ไอ ภาคนี้โกงมาก โกงตรงที่มันได้เกรดนี่แหละ ถ้า อี ไอ ถูกจังหวะปุ๊บมันมันได้เกรดหนึ่งเกรดครับ อ่ะ ขึ้นแดง คือถ้าเกิดรู้ตัวว่า อี ไอ ไม่ทันอยู่แล้ว ก็ foresight เอา ประมาณนี้ นี่คือ step ดาบยาวที่เล่นอยู่ตอนนี้ มันจะไม่ได้หล่อเท่เหมือนคนอื่นเขาที่เขา อี ไอ กันรัวๆ แต่ถ้าเกิดเอาจริงๆก็ทำได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ต้องขนาดนั้น ย้ำอีกครั้งเจอหนึ่งแผล จิ้ม Spirit Breaker ถ้าแผลไม่แตก ถ้าแผลไม่แตกจะดีกว่า เพราะเราจะขึ้นแดงได้อีก อ่า แต่ถ้าเกิดแผลแตกก็ไม่เป็นไร แผลแตกแล้วก็ เคาน์เตอร์เอา foresight เอาอะไรเงี้ย โอเค อันนี้คือ step เนาะร้อยชั่วโมงที่เล่นมา อ่ะ ก็ร้อยชั่วโมงที่บอกหรอ Hunter Profile นี่เนาะเก้าสิบแปดชั่วโมง ไม่ร้อยหรอก อ่ะ เก้าสิบแปดชั่วโมง อันนี้คือคิวที่ผมนับไว้ครับ ว่าผมจะดูว่าผมฆ่าตัวอะไรไปบ้างเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ อ่า นี่คือการใช้งานครับ ดาบยาว สองร้อยสามสิบแปด ครั้ง ดาบใหญ่ สามสิบสาม เนาะ ธนู สิบสอง Switch Axe ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบเอ็ด หรือสองครั้งเนี่ย ไม่รู้แหละ ประมาณเนี้ย อันนี้คือพวก นี้หน่อยๆ ไม่มีอะไร อ่ะ ก็คือ คร่าวๆประมาณนี้ ต่อไป แนะนำชุดดีกว่า แต่ว่าเอาเป็นแบบเร็วเนาะ สิบสอง นาทีแล้ว แม่งเดี๋ยวผมทำคลิปทีไรยาวทุกที โอเค ชุด เล่มแรกเลย ผมใช้ดาบสายฟ้าที่เป็นอาเทียนครับ อาเทียนเล่มนี้ อ่า เป็นดาบสายฟ้านี่เนาะ Production Bonus ก็คือชุดนี้ Element Infusion ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรอกแต่มันอาจจะแบบบวกการโจมตีธาตุเพิ่มขึ้น สามสิบ หน่วย cri บวกห้า Attack บวกห้า Attack บวกอีกห้า เป็น เป็นดาบธาตุ Paralyze Paralysis ก็คือชาเนาะตีติดชา อ่า เรามี Attack อันนี้คือหลังจากที่ตีบวกเนาะ Artian Weapon จะตีบวกได้อีกห้าเลเวลครับ แล้วจะสุ่ม stat พวกนี้ออกมา อ่า Attack อ่าผมผมตีบวกได้ Attack บวกห้า cri rate บวกห้า cri rate บวกห้า cri rate บวกห้าสรุป cri rate บวกสิบห้าแล้วก็ความคมบวกสามสิบสรุปก็คือดาบตอนเนี้ย Attack หกร้อยเจ็ดสิบหก cri rate ตั้งต้นโดยที่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่รวมเพชรเนี่ยคือยี่สิบห้ามีธาตุชาอยู่ร้อยหน่วยมีคมข่าว อ่ะ ตอนที่ดูเนี่ย ไปดูมาเนี่ย ชุดเราเนี่ยไอ้เล่มสองไม่ต้องไม่ต้องดูนะ เล่มสองมันคือดาบของอาร์คเวลปกติอยู่แล้วไม่มีอะไร หมวก หมวกจินดาฮาร์ดที่ใส่หมวกจินดาฮาร์ดเนี่ย เพราะว่ามันมี agitate หนึ่งแล้วก็มีช่องเพชรสองสองช่องเนาะเกาะเป็นเกาะอาร์คเวล Guardian Arcwell เมลบี Guardian Arcwell เนี่ยมี Bite status สองแล้วก็มี Fire ถ้าเอา A มามันไม่มีช่องเพชรครับ แต่ถ้าเกิดเอา B เนี่ยมันได้ช่องเพชรสามมาหนึ่งช่องอ่าต่อไปถุงมือ Guardian Arcwell B อ่า Guardian Arcwell F เวมเบนเนาะมีเพชรหนึ่งมาสามเม็ด อันเนี้ยผมเอาไว้ใส่ชีตโดยเฉพาะ นี่ไงชีตชีตต้องเลเวลสามครับ ของที่สำคัญที่สุดในดาบยาวคือชีตการเก็บดาบเพื่อ อี ไอ การเก็บดาบวิ่งเพื่อกินยา ถ้ามีชีตสามขึ้นมา มันเก็บไวมาก เก็บเร็วขึ้นมากอะไรเงี้ยทำให้ท่านรอดตายได้ง่ายขึ้นมากๆเนาะโอเค ถุงมือ Guardian Arcwell B เนี่ย ให้เพชรหนึ่งช่องเพชรหนึ่งมาสามช่อง แล้วยังให้ Weakness Exploit ซึ่งแม่งเป็น skill ที่โหดที่สุดใน patch นี้แล้วมั้ง แต่มันถูก nerf จากภาคที่แล้วเนาะ คือถ้าตีถูกแผลเนี่ยบวก cri rate สิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดตรงถ้าตีในจุดอ่อน จุดอ่อนคือตรงที่เราฟันแล้ว damage ขึ้นเป็นสีเหลืองครับ อันนั้นถือว่าเป็นจุดอ่อนเนาะ ถ้าเราฟันตรงนั้นเราจะบวก cri rate สิบแล้วถ้าเกิดตรงนั้นเป็นแผลเนี่ยจะบวก cri rate อีกห้าเป็นบวกสิบห้าเนาะ ถ้าเราใส่เต็มห้าเราฟันตรงที่เป็นสีเหลืองเราบวก cri rate สามสิบอ่า แล้วถ้าตรงตรงนั้นอ่ะ มันเป็นจุดมันเป็นแผลอยู่ด้วย เราฟันไปเราจะบวก cri rate อีกยี่สิบเป็นบวกห้าสิบอ่ะ อันนี้คือ weakness exploit เนาะ ก็คือตีตรงจุดอ่อนแหละ อ่า ต่อไป ต่อไป ผมผมให้ดูหัวก่อนก็แล้วกัน หัวเนี่ย เพชรถ้าใครถ้าใครไม่สนใจเรื่องเสียง ผมเป็นคนรำคาญเสียงเสียงร้องของ monster ครับ ผมใส่ เนี่ย earplug สามเนาะ ในหมวกเนี่ยมันมีสองช่องอยู่แล้วเพชรสองสองช่องผมยัดไปสองเม็ดแล้วก็ที่กระโปรงเนี่ยมันมีช่องหนึ่งผมเลยยัดไปกัน แต่ถ้าเกิดใครเล่นไปแล้วรู้สึกว่ามันฟันแล้วมันไม่สนุกเลยแบบมันไม่ค่อยคีเลยให้ใส่ maximum might ครับ เพชรชื่อ Mighty เนาะอ่ะ maximum might เนี่ย ตรงนี้นะ maximum might เป็นสาม skill maximum might เนี่ยจะบวก critical rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้า stamina ของเราเต็มพักหนึ่ง หมายถึงถ้า stamina ของเราเต็มอยู่เป็นเวลา ห้า วินาทีจะบวกอีก critical rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีนะครับ ดีโคตรๆเลยแหละ แต่ผมยอมแลก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กับ earplug ครับ กับการเสียงเนาะเพราะว่าผมรำคาญมากกว่า อ่ะโอเค สิบหกนาที ยาวอีกแล้วเว้ย อ่ะ ต่อไป กลับไปก่อน หมวกจินดาฮาร์ดบีได้ Agitate หนึ่ง ใส่แค่หนึ่งนะ Agitate จริงๆเป็น skill ที่ดีมากครับ แต่เรื่องด้วยช่องเพจของเรายังจำกัดอยู่ ผมเลยเลือกว่าผมเอาแค่หนึ่งพอดีกว่า อ่ะ ไม่ไม่ได้อะไรมาก อ่า ต่อไปตอนเนี้ยผมว่าเป็น meta อยู่ คือกางเกงกับรองเท้าเนี่ย กางเกงกับรองเท้า B กอมากาล่าเนี่ย คือผมว่ามันน่าจะเป็น meta อยู่นะ โดยที่กางเกงกอมากาล่าเนี่ยให้ Constitution มาสอง ให้ช่องเพชรสามมาหนึ่งช่อง ให้ช่องเพชรสองมาสองช่อง ซึ่งมันใหญ่มาก มันจูนได้ตามที่ชอบ ต้องบอกว่ามันจูนได้ตามที่ชอบเลย อย่างเงี้ยผมใส่ earplug เป็นหนึ่งผมใส่ Chain Chain คือ Chain คือ skill burst ครับ ถ้าเราตีห้าครั้ง ถ้าเราตีครั้งที่หนึ่งเนี่ย เราจะบวก stat นิดหน่อย ถ้าเราตีครั้งที่ห้าเนี่ย เราจะจะบวก stat เยอะขึ้นเนาะ นี่คือ skill ที่ที่ burst เนาะ ถ้าถ้าได้เวลห้าคือมันน่าจะแรงขึ้นเยอะ แต่ผมผมมองว่าผมใส่หนึ่งไว้ก่อน แค่นั้นพอ อ่ะ ต่อไป ต่อไปรองเท้ากอมากาล่า เหมือนกัน ให้แอนติไวรัสหนึ่ง ให้ flinch free มาหนึ่ง flinch free เป็นของแถมครับ ที่ถ้าเราโดนเพื่อนตีเราจะไม่กระตุก มีไว้ดีครับ มีประโยชน์ เราไว้นัวหน้ามอน เวลามอนล้มเราเข้าไปนัวตรงหัวมอนน่ะ จวกจักจวกจากกันอ่ะ เราจะได้ไม่กระตุกจากการโดนเพื่อนตีเนาะ ถ้ามีใครตีเร็วกว่าเรามาอย่างมีดคู่อย่างอะไรมาซอยเราเงี้ย ค้อนเคินอะไร ถ้าเกิดเราโดนแบบเน้นๆไปเราก็มีโอกาสร่วงเนาะ แต่ถ้าเกิดเนี้ยก็คือไม่ต้องครับ เราไม่เราไม่เราไม่กระตุกครับ เราไม่โดน knockback เราไม่โดนการขยับอะไร อีกอีก skill หนึ่งคือแอนตี้ไวรัส อ่ะแอนตี้ไวรัส ก็คือถ้ามีแอนตี้ไวรัสเนี่ย ถ้าเมื่อเราติดเชื้อไวรัส Frenzy ของกอมากาล่าเนี่ย เราจะสามารถเชื้อชนะเชื้อไวรัสได้ ก็คือแบบเราจะหายเร็วขึ้น อ่า เวลาในการใช้รักษาตัวมันจะน้อยลง แล้วหลังจากหายแล้วอ่ะ เราจะเพิ่ม crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ skill นี้ bug นะครับ skill นี้ที่ผมดูก่อนปรับเนาะ มันคือ bug ตรงนี้สิบห้ามันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เขาเช็คกันมาเนาะ แต่ตอนนี้ไม่รู้แก้หรือยัง ในชุดเนี้ยจะมี skill bug อยู่สอง skill ก็คือแอนตี้ไวรัสหนึ่ง ส่วนอีก skill หนึ่งที่ bug ก็คือ Fire เนี่ย Fire Fire skill Fire คือของของอาร์เวลอะที่ถ้าเราตีแล้วเราจะเปิดแผลง่ายขึ้นอะที่เขาเช็คกันมาก่อนก่อนอัพเนาะวันนี้อัพ patch นะครับ วันนี้หรือเมื่อวานไม่รู้ผมไม่แน่ใจอัพ patch ไปนิดนึงอะเอออ่าเป็น patch ไอหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้าอะไรของเขาอะเขาแก้ดอกไม้พระจันทร์อืม ก็เขาลบเขาลบ มันจะมีดอกไม้เทพอยู่ดอกไม้หนึ่งที่จะบานเฉพาะพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น แต่เขาแต่เราอะพวกเราเพไอ hunter แม่งดันไปเจอ quest quest หนึ่งที่ถ้าเข้าไปแล้วพระจันทร์แม่งเต็มดวงตลอดเวลาเราเก็บดอกไม้สบายใจ อ่า เก็บเอาไปแลกดอกไม้ดอกหนึ่งได้เพชรสิบสิบเม็ดอะอ่าเขาก็แลกกันบานเบอร์จนแคปคอมมันรู้แคปคอมก็แก้ <laughs> อ่าเขาแก้ดอกไม้พระจันทร์แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะแก้ skill พวกนี้ด้วยหรือเปล่า Fire Flayer เนี่ย อันเนี้ย skill เนี่ย ถ้ายิ่งเราตีตรงไหนอ่ะเราจะยิ่งเปิดแผลง่ายขึ้นเนาะแต่จากทั้งหมดที่เขาไปทดลองกันเนี่ยเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าเนี่ยเลเวลสองเปิดแผลเร็วสุดครับ จากการตีสิบครั้งในตำแหน่งเดิมเนี่ยเลเวลสองตีไปเจ็ดครั้งแผลก็เปิดแล้วอะไรอย่างนี้เนาะผมผมสมมุติให้ฟังเนาะในขณะที่เลเวลห้าเนี่ย อาจจะต้องสิบเจ็ดครั้ง อะไรอย่างเงี้ย คือมัน bug ครับ จริงๆเลเวลห้ามันควรจะตีแบบเจ็ดครั้งเปิด แล้วก็จะแบบสิบครั้งเลเวลสี่สิบครั้งเลเวลสามสิบสองครั้งเลเวลสองสิบเอ็ดเอ้ยเลเวลสองสิบห้าครั้งเลเวลหนึ่งยี่สิบครั้งอะแผลถึงจะเปิดใช่ปะมันควรจะเป็นแบบนั้นเนาะแต่ไม่ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วอะเลเวลสองแม่งตีสองครั้งเอ้ยตีเจ็ดครั้งเปิดเขาผมก็เลยใส่มาแค่เลเวลสองเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีทีหลังเนาะวันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนสามแล้วเกมเพิ่งออกมาได้สิบเอ็ดวันอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็วิจัยกันเละเทะตุ้มเป๊ะไปแล้วคนมันเล่นเยอะครับ งานวิจัยมันก็เลยไปไกลไปเร็วเนาะอ่ะตามนั้น อ่ะโอเค ต่อไปผ้าเอ่อสร้อยสร้อยเป็น Weakness Exploit สองครับ Exploiter ก็คือบวก Weakness Exploit มาสองหน่วยเนาะอันนี้ชุดเหรอ ชุดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมจำไม่ได้ละอ่าถุงมือบวก Weakness Exploit สองเป็นสี่แล้วเราใส่เพชร Weakness Exploit เม็ดหนึ่งอยู่ตรงนี้ Tenderizer ก็จะได้เป็น Weakness Exploit ห้า อาวุธอาเทียนที่ใช้อาวุธอาเทียนเพราะว่ามันเป็นเพชรสามสามช่องเนาะ ใส่ critical boost ให้เต็มเลยครับ critical boost เนี่ยที่เลเวลห้าเราถ้าเราตีติด cri เราตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใส่ไม่ให้เต็มไปเลยไม่ต้องเสียดายช่องเพชรนะส่วนอันเนี้ย เพชรเนี้ย ผมฟันบ่อยมากแล้วผมก็รู้สึกว่าผมฟันแล้วคมผมลดเยอะผมก็ใส่ Razor Sharp ก็คือเม็ดที่ใส่อยู่เนาะ Razor Sharp อ่า Razor Sharp Handicraft มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะฟันแล้วไม่เสียคมกับ Handicraft ที่บวกคมสิบอ่ะ อันนี้คือที่ใส่แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ อยากให้จังไปเลยก็นี่ Expert สาม เนี่ย Expert สามบวก crit rate อีกสิบสองยัดเข้าไป อันนี้ตีตีติด cri แน่ๆแต่อันนั้นผมเน้นไง ผมตีอันนี้แรงกว่าอยู่แล้วครับอันนี้ตีติด cri บ่อยแต่ว่าคมท่านก็จะเสียง่ายเสียง่ายขึ้นเนาะ คือสมมติใส่ Razor Sharp Handicraft เนี่ยตอนมอนเปลี่ยน phase เนี่ยคมผมจะอยู่ที่คมเขียวแต่ถ้าเกิดผมใส่ Expert เนี่ย คมผมจะอยู่ที่คมไม่ใช่พูดผิด ถ้าใส่ Razor Sharp เนี่ยตอนเปลี่ยนตอนมอนเปลี่ยน map อะคมผมจะอยู่ที่คมขาวกำลังจะลงไปคมฟ้า อ่ะแต่ถ้าผมใส่ Expert เนี่ย คมผมจะอยู่ที่คมเขียวอ่ะก็คือมันเบามันมันก็มันก็คิจริงอะแต่มันก็อาจจะคิเบาอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะใส่อันนี้เนาะอ่ะ สุดท้ายผ้าคลุม Corruption ครับ Corrupted Mantle โหดบรรลัยจักร ลดเลือดตลอดเวลาถ้าเราไม่ตีแต่เราจะบวก cri crit rate กับ Attack แล้วก็เราจะตีเบิ้ลน่ะตีจากฟันทีหนึ่ง ถ้า Spam Step ของดาบยาวมันคือ หนึ่งสองแล้วก็ปาดข้างใช่ปะมันก็จะฟันสามทีแต่ฮิตมันจะออกมาสี่ฮิต ชึบชึบตึบชึบชึบตึบเนี่ยแต่มันออกสี่ฮิตครับด้วยไอ้ผ้าคลุมเวนนี่ซึ่งโคตรเก่ง โคตรดี อ่ะแต่ข้อเสียของมันคือพอเราคุมปุ๊บเราติดไวรัสไง เราติด Frenzy ไวรัส ก็เลยใส่เซนเนี่ย กันกันไวรัสมาให้ให้หายเร็วขึ้น บวกกับไอ้รองเท้านี่ก็มีแอนติไวรัสอยู่แล้วหนึ่งเนาะใส่สองเป็นสามพอดีเลย อ่ะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ จะไปสู้ให้ดูไหมดีไหมวะ มันจะนานนะ อืม ก็ ก็จริงๆจริงๆตอนเนี้ยคอนเทนต์ที่จะทำอ่ะก็คือจบแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปสู้เนาะไปสู้ให้ดูแล้วกัน มัน สามสิบห้านาทีก็ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะว่าทำคลิปยาวตลอดเวลาอยู่แล้ว อ้าวผิดโอเค จริงๆอยากจะบอกอย่างอื่นด้วยนะแต่ว่าไม่ทันแล้ว อยากจะสอนอย่างอื่น เพิ่มเติม อ่ะ ไม่สู้ดีกว่า เราไม่สู้ เราไม่สู้ แต่เราจะให้ trick สุดท้ายของการเล่นกับแผนที่เราดีกว่าครับ trick สุดท้ายของการเล่นกับ map เนาะ เวลาเราเปิด map ขึ้นมา เราจะกดตัว G กดเนี่ยครับ Environment Overview กดตัว G ขึ้นมา เราจะเห็นว่ามอนมีอะไรอยู่บ้าง ถ้าเราถูกใจตัวนี้เนาะ ให้เรากด แล้วเรากด Create Quest แล้วเรากดอีกที กด Save เป็น Investigate เราจะสู้กับตัวนี้ได้สามครั้ง แล้วของรางวัลตรงเนี้ยเราจะได้สามครั้งครับ แต่ของที่เราจะเสียคือ Guild Point เนาะ เนี่ยคือ Guild Point ขวาบนเนี่ย หกหมื่นแปดพัน เนี่ย เราจะเสียสี่ร้อยแต้ม ซึ่งมันคือไม่เท่าไหร่ กลับกันเวลาผมเล่น ผมเปิดนี้ Arc Well อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมกดตัว R ตรงนี้ครับ World Map เนาะ ข้างล่างเนาะ เนี่ย World Map กดตัว R ปึ้ง ผมขึ้นมาดู มีอะไรบ้างว้า อันนี้ อ๋อ ไม่มีอะไรรางวัล โอ้ ไม่มีอะไรเลย โอ้ อันนี้ Arc Well อันนี้น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อ่ะ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ เราก็ข้ามวัน ไม่เป็นไร ถือว่า ถือว่าวันนี้ไม่มีอะไรที่จะต้อง save เนาะ แล้วมันจะมี quest เทพอยู่ ถ้า ถ้าเจอ ถ้า ถ้าทุกท่านเจอ ทุกท่านก็จะ อันนี้เจ้าแม็ก เจ้าแม็กอยู่ในดิสแล้ว เอ้ย ไม่ใช่อยู่ในดิส เจ้าแม็กอยู่ใน เขาเรียกอะไรอะ อยู่ใน อยู่ใน online session แล้ว เดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมก็เข้าไปเล่นในดิสครับ อันนี้คือนอนเสียสามร้อย guild point เพื่อเปลี่ยนวันเนาะ ข้ามวัน พอเราข้ามวันปุ๊บ มอนเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนไม่มากแต่เปลี่ยน เนี่ย ผมกด M แล้วผมก็กด R เข้ามาดู เนี่ย quest อย่างเงี้ย ควร save แต่ว่า เพชรที่ได้มันก็ไม่เยอะ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน สอง ห้าเม็ด มันจะมี quest แบบบึ้มบึ้มอ่ะ แต่ใน quest quest เพชรเนาะ แนะนำว่าควรจะมี Arc Well อยู่ด้วย อย่าง อย่างอันนี้ก็ได้ครับ ดู ดูนี่นะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้มีหกเม็ด แต่ถ้าเกิดเป็น quest เพชรแบบเนี้ยแล้วมี Arc Well อยู่นะ คุณได้สามสิบเม็ดครับ อืม อันนั้นนะคือที่เขาจะหา save กัน โอเค ก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวจบ quest ไม่ใช่จบ quest ดิ จบคลิปกันเท่านี้ดีกว่า ก็ ถ้าดูแล้วเป็นประโยชน์ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจเล่นด้วยกันเนาะ ในไลฟ์ในคำอธิบายวิดีโอ หรือในคำอธิบายช่องมันจะมีลิงก์ Discord อยู่เชิญเข้ามาได้เลย คุยกันได้ คุยกันเล่นขำๆ ถามนู่นถามนี่ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราออกจากเต็นท์ดีกว่า ก็คือคร่าวๆประมาณนี้ ขอบคุณที่มารับชมครับ ฝากอีกทีถ้าชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยเด้อ ไปแล้ว ไปแล้วจ้าบ แป๊บเดียวไม่ได้อกไม่ได้กดอัดเสียง ไปดีกว่า เจอกันครับ